งู แน็กเกิดแล้วงู
ฮะ อะไร
งู
เฮ้ยเฮ้ย มันมันอยู่ไหนแล้ววะ
มันเลยออกไปนอกห้องแล้ว แล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยโดนกัดตรงไหนไหม
ผมโดนงูกัดอ่ะ
เป็นไงบ้างอะ
หายใจไม่ออกอ่ะ
ใจเย็นก่อนนะกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเมย์ไปเรียกรถพยาบาลนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรแล้วนี่หว่า เมยครับ เมย ทำไมแผลมันหายไวจังเลยวะ หรือว่าตอนที่เราสลบไป เมยจะให้หมอมาช่วยชีวิตเราไว้ น่ารักจัง
มันเป็นความผิดของฉันเองอะ ถ้าฉันทำความสะอาดบ้าน ให้ดีกว่านี้ ถ้าฉันปิดรูทุกรู ที่ไม่ให้สัตว์ร้ายเข้ามาแน็กก็คงไม่ตายแบบนี้หรอกมะเมียว มันเป็นเพราะฉันเองอะ
พอได้แล้วเมย มันไม่ใช่ความผิดของแกหรอก ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
นี่มะเหมียว มาได้ไงอ่ะ เมยครับ แน็กหายแล้วนะนี่ปลอดภัยแล้ว
แต่ว่ามันเป็นความผิดของฉันจริงๆนะมะเมียว
แต่อย่างน้อยๆ ตอนที่แน็กเขาไปอ่ะ เขาก็ไม่ได้ทรมานใช่ไหมล่ะ แค่นี้มันก็ดีมากแล้ว
นี่จะรวมหัวแกล้ง บอกว่าผมตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าผมยังไม่ตายผมปลอดภัยแล้วเนี่ย ได้ ถ้าเกิดว่าพวกคุณยังไม่หยุดแกล้งเนี่ย แจกันชิ้นโปรดของที่แม่คุณซื้อให้อะ ได้แหลกเป็นชิ้นๆแน่ อืม
เห็นไหมมะเมียว เพราะความประมาทของฉันแน่ๆปิดประตูไม่แน่นอีกแล้วว่าทำให้แจกันตกลงมาแบบเนี้ย ที่แน็กตายก็เป็นเพราะฉันจริงๆนั่นแหละ
นี่ จะแกล้งว่าฉันตายให้ได้เลยงั้นเหรอ นี่ไงเมย เฮ้ยมะเมียว เฮ้ย เลิกแกล้งสักทีเถอะ ผมยังไม่ตายผมบอกแล้วไง
พวกเขาไม่ได้แกล้งคุณหรอกครับ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย เราเข้ามาในบ้านผมได้ยังไง เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอกครับ คุณไม่รู้จักผมหรอก แต่ผมรู้จักคุณดี มากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองด้วยซ้ำ
นี่คุณเป็นยมบาลเหรอ นี่ผมตายแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ และผมก็มีหน้าที่มารับตัวคุณไป และจากที่ผมได้รับรายงานเนี่ย บาปคุณมันหนาซะเหลือเกิน ผมจึงต้องพาตัวคุณไปลงนรกครับ
นี่ผมต้องตกนรกเหรอครับ
ใช่ครับ แต่ว่าความดีของคุณก็พอจะมีอยู่บ้าง ถ้าคุณสารภาพบาปเหมือนกับที่ศาสนาคริสต์เขาทำกัน ผมอาจจะช่วยพาคุณให้ขึ้นสวรรค์ได้นะครับ
จริงเหรอครับ งั้นผมตกลงครับ เดี๋ยวผมจะสารภาพบาปกับคุณ งั้นผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมครับ เพราะเดี๋ยวเวลาผมได้ขึ้นสวรรค์อะผมจะได้ดูดีกว่านี้หน่อย งั้นรอผมแป๊บนึงนะครับ อยู่ให้เงียบเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีวะ ไหนๆก็เป็นผีแล้วอะโดดไปคงไม่เจ็บหรอกมั้งอ้า
ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรอยู่ ผมรู้ทันคุณหมดนะ ไปสารภาพบาปกับผมเดี๋ยวนี้
โอเคครับ ผมยอมแล้ว อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาสารภาพบาปของคุณแล้วครับคุณแน็ก
ครับ คือว่าตอนเด็กๆผมเคยขโมยรถของเล่นของเพื่อน มันเอามาอวดที่โรงเรียน แล้วผมอยากได้ แต่ผมไม่มีเงินซื้อ ผมก็เลยเอารถของเล่นของเพื่อนกลับบ้านครับ
เลิกล้อเล่นได้แล้วคุณแน็กที่ผมให้คุณสารภาพบาปไม่ใช่บาปขี้ประติ๋วพวกนี้สารภาพบาปมาซะ
สารภาพอะไรครับ ก็นี่มันกางเกงในของภรรยาของผม
คุณอย่ามาแถภรรยาคุณใส่ไซส์ M แต่กางเกงในเนี่ยมันไซส์ S พูดมาดิ
โอ้ยก็ได้ครับผมพูดก็ได้ คือผมแอบนอกใจภรรยาผมไม่มีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นครับ
ดีมากครับคุณแน็ก ทีนี้คุณก็สามารถขึ้นสวรรค์ได้แล้ว
Yes ผมจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วใช่ไหมครับ ผมจะได้ขึ้นไปเจอนางฟ้า สวยๆขาวๆ อึมๆเอาเลยครับ อะไรเนี่ย
ถ้าฉันไม่ใช้วิธีนี้ คุณก็คงไม่สารภาพใช่ไหม ว่าคุณมีชู้ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นอะ ขอโทษนะคะคุณทนาย ที่คุณทนายต้องแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้
ไม่เป็นไรครับคุณเมย แต่ว่าเราต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สามีของฉันเป็นคนดื้อแล้วก็หัวรั้นมากๆอ่ะ ต้องใช้วิธีนี้แหละค่ะเขาถึงจะยอมสารภาพอ่ะ
งั้นคุณเมยไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะทำให้เขาสารภาพออกมาให้ได้
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
เฮ้ย นี่คุณ
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ให้หลักฐานในการหย่า คุณรู้ไว้เลยนะ ว่าคุณจะไม่ได้อะไร จากการหย่าครั้งนี้
เมยคือว่า
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าคุณอยากพูด ก็เชิญพูดกับทนายของฉัน เพราะเขาจะเป็นคนดำเนินเรื่องการหย่า
ได้เลยครับคุณเมย หลักฐานแน่นขนาดนี้คุณแน็กดิ้นไม่หลุดหรอกครับ เราไปเจอกันที่ศาลนะครับคุณแน็ก
ยังไงฝากด้วยนะคะ
ครับ
ไม่เอาอะเมยเมยเมยไม่ฟังไหนคนเมย โอ้ยไอ้ทนาย มึงมายุ่งเรื่องกูทำไมเนี่ยแล้วมึงแต่งตัวอะไรฮะมึงคิดว่ามึงเท่เหรอยมทูตยมบาลเหรอไอ้กวนอู
ถ้าผมไม่มีบัตรทนายเนี่ยผมว่าตีนเตะปากคุณแล้วนะครับคุณแน็ก
พวกมึงฉีกบัตรทนายมึงเตะดิเอ้า